ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะมีคนให้ตังเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
สาธุ
ได้บุญเด้อสาธ
ใหุ้ให้ให้ให้พรหน่อยนะ
ขอให้รวยรวยทุกคน
อันนี้ไม่ออกคำเพชรบ้านไทยสมบูรณ์
จำ
ครอบครอบครัว
สาธุเด็ก
เก้าพันกีบ
อ่าขอบคุณค่ะ
ไม่ออกอักษรบ้านเจริญสุข
สบายดีจ้าเพิ่นมาใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อสาวสวยบ้านไกล
ครอบครอบครัวเก้าพันกีบ อาบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห่งมีสุขภาพเข้มแข็งคิดเงินให้ได้เต็มกำคือคำให้ได้เต็มใจ
มาใส่บาตรวัดสนามไซจ้า มาทำบุญด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง
แม่ที่ทำธุรกิจการงานนั้นก็ขอให้ลุล่วงโดยดีเนาะ อาสุขีมันเยินมันเยินเด้อแม่ย่าเด้อ
บ้านเฮา
ครอบครัวแม่เฒ่าเฮืองสิบพันกีบบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห่งหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเด้อ ความบ่อยเห็นเจ็บบ่อยพ่อพ่อยไพ่บ่อยมาพาเด้อแม่ย่าเด้อ
กำลังทยอยมาจ้าพี่น้องจ้า
อ่าเจ็บแขนไก่ล่าเจ็บขาไก่เด้อแต่นี้ต่อไปมีแต่ความสุขความสบายใจ
สาธุ
บ่นะยังใหญ่อยู่นะ
จ้า
น้องว่าทำเขายังใหญ่อยู่
จับให้
ครอบครัวนางจันดาวามีปัจจัยอยู่สาวพันกีบสาวพันกีบบุญกำนำสู่อยู่ดีมีแห่งให้มีสุขภาพเข้มแข็งอายุวันนาสุขะพละมันยืนมันยืน
เออพี่น้อง ออกตนญาติโยมหากันทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อ ใจเย็นๆพี่น้องมาทำบุญ
กำลังทยอยมาทยอยมาจ้า
คอยตกคอยแจง อ่า ผู้ใดนาใส่บาตรแล้วก็รอจะคู่
ที่เอาออกไว้แท้ๆนะยังไม่ได้แล้วไปล่างอันนี้ให้เอื้อแน่เอื้อบอก
รอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ที่สักครู่
ดึงเงินบ่เนี่ยไม่ได้ดึงบ่
รอจักหน่อย อย่าใจร้อนพี่น้องมาทำบุญใจเย็นๆใส่บัวบาตรหยาดน้ำแล้วแล้ว ก็เอามาทำบุญให้ได้ทำตักบาตรให้ได้หยาดน้ำมันว่า ลืมพวกเจ้าลืมก็บอกอยู่
ตอนนี้แม่นเขาก็กำลังทยอยมาทยอยมาพี่น้อง มองมาด้วยนามาผมจะ ทยอยมาทยอยมาจ้า ใส่บาตรวันศีลใหญ่เด้อพี่น้อง วัดสนามไซจ้า อันนี้อันนี้คนสวยบ้านไกล
จ้า
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ปิ่นหน้ามาหน่อย
สวัสดีนะ
เอองามเด้
อยากกินตู
งามคักเนาะโอ้ยฟันหายหมดแล้ว
นี่ก็เจอ
<laughs> อ่ะจับแล้วก็ได้ฉัน
ปุ๊บจ้ะ
เอาสิหยาดน้ำบ่เอาใส่เด้อค่ะ
ใส่บาตรแล้ว
สิหยาดน้ำก่อนค่ะ
เตรียมรับพร
นมอยู่นี่ไปใส่แล้ว เอาไว้ไปใส่อัน
นะ
ตาพ่อปู่
เอารับพรแล้วอย่าน้ำเด้อเด้อ
จ้าพี่น้อง
ผู้สวด
เอ้ยฟังอ่ะ
สบายดีสบายดี
ยะถาวาริวะหาปูรา
ก็ลงมาเด้อ
ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
เปิดน้ำขวดหนึ่งไว้เด้อ
จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เปิดน้ำขวดเดียวอืม
สันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเต
มา อาจับ จับกล้องมา
ภวัตวันต
นี่
รายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
เออบ่เห็นเลย
ลิสนิจังวุธาปัจจายโน
<laughs> คือเหียงเลย
จัตโรธัมมา
เดี๋ยว
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
เดี๋ยว
อา ลังอย่าเด้อ
หยาดน้ำนี่แม่ใส่นะจ๊ะ อย่าน้ำเรียบร้อยอย่าก่อนละ
อายจะโคทักขินาทินาสัพพมิสุภานิจิตานิคารตวินัย
จ่ายไว้พี่ละ เดี๋ยว
ทานัสโสอุปกปปติโสยติธัมโมจะอายังวิภัสสิโตเปต
ไปใช่เด้ อวันนี้เด้ อ <laughs>
จักตังวาลภะจะภิกขุธรรมนุปาทินังตุเม
ยกขึ้นเอาจะ ตั้ง
ปัสสุตังอนัปป
ยกขึ้น
กันต
อะไรวะ
จะตั้งเด้อเออยกขึ้นนั่นแหละยกไปุหรอก
ิ สาธ ขอถวายเถิด
เออโอ้ยเหรอเอ้ยเขาจะมาวะ
เดี๋ยวเธอญาติโยม
จ้าขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องกลับบ้านแล้วเสร็จสิ้นแล้วค่ะ